Free Form นะคะกลับมาอีกแล้ว แต่ว่ากลับมาทำไม กลับมาทำไม งงอ่ะ ไอคนที่เราอยากให้เขากลับมาเขาก็ ไอ Free Form วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูนะคะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Free Form เห็นผมยุ่งอย่างนี้ แน่นอนว่าเราจะมาเรียนแต่งหน้าเพราะหน้าเรา เฮ้ย ทำผมเหรอ หลายคนที่ติดตามเจนนี่จะรู้ว่าทรงผมที่เจนนี่จะทำอ่ะมีอยู่แค่2ทรงโดยเฉลี่ย ทรงแรกก็คือทรงนี่ดังโงกไงมัดจุกทรงที่2ก็คือเป็นไดตรงเฉยๆแล้วคือทำได้แค่นั้น ก็อยากจะทำผมเยอะๆนะคะ ซึ่งวันนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับบัวบริงค่ะ บัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสาวขอความรักของฉัน เธอรู้ไหมฉันเคยตื่นตี 5เพื่อนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์วินน่ะไปสนามบินเพื่อไปรอส่งพี่บีมา
โอ้ย
ทักทายก่อนบัวสวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัวอ่ะ นี่หลายคนติดตามนะคะบัวบิงอยู่แล้วจะช่อง
<laughs>
YouTube ของบัวก็คือตอนนี้ช่อง YouTube เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบว่าโอเค จริงๆ ตอนนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์เพราะว่ามี baby ด้วย ก็จะมีทั้ง beauty lifestyle อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำผมด้วยแล้วก็แบบไปเที่ยวแบบเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือครั้งแรกเลยที่มาที่ตึกแกรมมี่
เป็นการเหยียบผืนแผ่นดินแกรมมี่เป็นครั้งแรก
นะหลังจากที่เราคือยังไงเดินเดินวิ่งวิ่งอยู่ตรงลาดพร้าวมาแล้ว
โอ้ย ใช
ตรงถิ่มตร่งนู้นนี่มาย่านอโศกครั้งแรก
ก็คือแบบตื่นเต้นตอนนี้คือมือเย็นแจ๊ะเปียกไปหมดแบบเครียดเลยตอนเนี้ย ไม่แต่ดูแบบตอนนี้เจนนี่ก็คือช่วงข้างบนเนี่ยได้แล้ว คือหน้ามานี่คือระดับลิซ่าแบบไม่ขยับอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าวันนี้รอดแน่นอน
ให้ตอนนี้ให้ประจำที่กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ผมที่เจนนี่จะทำเนี่ยที่บัวจะสอนเนี่ยเป็นทรงไหนอะไรยังไงบ้าง มาเลยเธอแล้วคือเราก็คือจะไม่เห็นหน้าซึ่งกันและกันหรอ บัวก่อนเริ่มอ่ะบัวเล่าเรื่องพี่บีมตอนเด็กให้ฟังก่อนไม่ได้หรอ
ดีไหมคะ โอเค ไม่เจนนี่บอกว่าเจนนี่เป็นแฟนคลับตัวจริง ต้องถามก่อนว่า มีกล่องเหล็กหรือเปล่า
โอ้โห อย่าว่าแค่กล่องเหล็กเลยเธอฉัน RS Star Club นี่ฉันก็คือสมัครแบบโอ้โหเป็นแบบทุกอย่างบัว
อ่า
ฟังแล้วอย่าโกรธนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่กล่องเหล็กหรืออะไรนะเธอ
ยังไงคะ
ฉันน่ะปักชื่อที่ชุดนักเรียนน่ะเมื่อก่อนชุดนักเรียนมันจะมีปักชื่อจริงนามสกุลใช่ไหม่
อ่าใช
ฉันปักชื่อฉันชื่อวัชระใช่ไหมฉันก็ปักว่าชื่อวัชระนามสกุลฉันปักว่าตันจราลักษ์
อืม ว้ายตายแล้ว
<laughs> บั
นี่นามสกุลฉันนี่นะ
วฉันขอโทษฉันขอโทษก่อนเลย
ไม่ได้นะ พี่บีมีน้องสาวแค่คนเดียวคือฉัน
<laughs> ฉันไม่อยากเป็นน้องสาว ใช่ป่ะฉันกลับขอโทษตรงนี้เลยตอนนั้นคือทำไปทำไมงงอ่ะโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำผมกันซึ่งอย่างที่บอกมึงเมาส์กันเธอเหมือนเรากำลังเยี่ยวอยู่ห้องน้ำข้างกันเลยอ่ะแล้วตะโกนคุยอ่ะแล้วตะโกนคุยมึงขี้เสร็จยังวะ
เออ
กูเสร็จแล้วนะอย่างเงี้ยวันนี้เดี๋ยวจะทำผมซึ่งอย่างที่บอกเราจะทำผมโดยที่เราจะไม่เห็นซึ่งกันและกันซึ่งจะให้บัวเนี่ยสอนทำผมโดยการตะโกนข้ามกำแพงห้องน้ำมาสอนเจนนี่ทรงแรกเลยดีกว่า
ใช่ อ่ะ ทรงแรกที่จะทำวันนี้นะคะเราจะรวบผมแล้วก็เราจะใช้คลิปที่เป็นตัวหนีบผมอะ
ค่ะ ตัวหนีบนี่
ในการหนีบคือมันจะคล้ายๆกับทรงกล้วยแบบเหมือนเราเป็นแบบแอร์โฮสเตสอะไรงาน
ค่ะ
get ปะ
ฟ้าจะบินฟ้าจะบิน
ใช่เราจะแบบเป็นฟ้ากันซึ่งทรงนี้จริงๆเป็นทรงที่แบบง่ายมากแบบสมมุติว่าเราอยู่ดีอยากรวบผมอะก็สามารถที่จะรวบได้เลยใช้เวลาไม่นาน
บัวอย่าบอกว่าง่ายมากสิถ้าฉันทำออกมาฉันจะดูโง่มากเลย
โอเคสำหรับวิธีทำนะคะเราต้องรวบผมก่อน
รวบ
เหมือนเป็นการมัดหางม้าต่ำ
ห่างม้าต่ำโอเคก็คือห่างม้าเอ้ย
โอเค
คนละต่ำเหรอ บัวรู้จักคนที่พูดหยาบบ้างไหมในชีวิตอะ
น้อยมากค่ะ
<laughs>
จริงๆ
โอเค
คือว่าจะถามอยู่ว่าพูดอะไรเงี้ยออกรายการได้ด้วยเหรอ
บัวเจนนี่ขอเป็นอีกคนหนึ่งในจำนวนน้อยนะเพิ่มจำนวนขึ้นมา เดี๋ยวนะรวบหางม้าต่ำ
รวบหางม้าต่ำทีเนี้ย
มัดหางยางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มัดรวบหางม้าต่ำ
แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งจับตรงปลายผมเอาไว้
มืออีกข้างหนึ่งจับปลายผมเอาไว้
คือมือหนึ่งอะรวบเป็นหางม้าต่ำก่อนอีกมือหนึ่งจับปลายผมไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราก็ทำการตลบแบบ
ตลบ
เอามือเกี่ยวหางม้าของเราอะแล้วก็พันรวบขึ้นไป รวบขึ้นไป บิดประมาณ2ทีค่ะแล้วทีเนี้ย
อย่างนี้เหรอ
ผมมันจะเป็นทรงกล้วยอะมันจะเหมือนกล้วยอยู่ข้างบน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เป็นทรงที่แอร์โฮสเตสทำคือจะดูเรียบร้อยหรูหรามาก
อย่างนี้เหรอตลบขึ้นไปเหรอแล้วก็เอากิ๊บหนีบเหรอคะ
แล้วก็เอาคลิปนะคะหนีบตรงข้างๆหนีบตรงข้างๆใช่
ฮะ หนีบข้างๆ
ตรงข้างๆของทรงกล้วยเราอะ ในอีกข้างหนึ่ง โอเคเสร็จไหมคะเสร็จไหมคะ
อุ้ย เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไปตรวจเลยนะคะ
โอเคโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
คุณครูจะไปตรวจงานแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะอุ้ยมันมีปลอยหลุดมานิดนึงอ่ะ อุ้ย โอ๊ย
จะให้ดูค่ะ แบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนอยู่นะ ไม่ได้หรอ
ไม่เราจะแบบอันนี้มันไม่เป็นกล้วย เป็นแบบหอยโข่ง อันนี้ไม่ใช่กล้วยค่ะนักเรียน
แต่มันไม่ได้หรอ
มันก็ได้อันนี้เรียกว่าทรงแบบเซอร์เซอร์ อ่ะอันนี้เป็น bohemian style ได้อยู่อันนี้ให้
เป็น
8.9
เต็มร้อยค่ะไม่ต้องตกใจค่ะเต็มร้อย คะแนนมันเยอะคะแนนมันสูง
โอเค
อย่างนี้จับอย่างนี้พี่ว่าจับเปิ๊บอันอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ต้องตรงข้ามกันสิเนาะ
อย่างนี้ เนี่ยมือตรงเนี้ยแบไว้
ฮะ
แล้วเกี่ยว โอเค ทรงต่อไปนะคะ
ค่ะ
ทรงนี้เนี่ยเหมาะกับการไปดินเนอร์มากๆ จะมีความหรูหราหมาเห่านิดนึง
แป๊บนึงนะคะเราเลือกไปดินเนอร์ร้านไหนล่ะคะทำไมมันมีหมาอยู่ในร้านด้วย
<laughs> เอ้ยเขินเลย
อ๋อเป็น feel เปรียบเทียบว่าแบบหรูหราห่มาเห่าอะไรอย่างงี้
ใช ว่าหรูหรามากอะไรอย่างนี้
หรูหราหรือหมาเห่าโอ้มาเถอะหนากระไล่แม่มารอดูเลยเริ่มค่ะคุณครู
เริ่มนะคะแบ่งผม
ค่ะ
ตรงช่อตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นช่อเล็กๆ ตรงแบบแถวๆกกหูจนถึงแบบข้างหน้านะ
โอ้ยกบหู
จากนั้นถัก
ชอบโอ้ยมีน้อยอ่ะถักเปีย
แบ่งได้แล้วก็คือถักเปีย3เลย
ถักเปียสามเหรอคะ
ค่ะ ถักเปีย3ไปเลยนะคะ จนแบบเกือบๆจะสุดปลายผมเลย
ถักตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แน่นๆหน่อยก็ดีค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบบว่า
ค่อยมาคลายทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ ค่อยมาดึงๆให้เปียแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็มัดด้วยหนังยางเลย ข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องอีกข้างหนึ่งด้วย
อ่ะ ได้อีกเหรอ
ถักสองข้างค่ะ ได้ไหมคะนักเรียนค่ะ
ได้ค่ะคุณโอ้ยคุณครูทำเสร็จแล้วเหรอคะ
อ๋อทำเสร็จแล้วค่ะ
เอาดีๆสวยนะไอ้อยากจีบตัวเอง
<laughs>
นี่ว่าพี่วีมก็หวั่นๆเหมือนกันถ้ามาเจออะ โอเคถักเปียเสร็จแล้วยังไงต่อคะคุณครูขา
โอเคค่ะ แล้วผมที่เหลือข้างหลังเนี่ยนะคะ เราจะมัดเป็นหางม้าต่ำค่ะ
หางม้าต่ำอีกแล้
อีกแล้วค่ะ
ว ได้เลยตอนนี้เจนนี่มาถังม้าต่ำแล
ครับ โอ้เค
ว
แล้วทีนี้เราจะแหวกหางม้า จากตรงข้างบนน่ะ ข้างบนหนังยางแหวก
แหวกข้างบนหนังยาง
เป็นสองฝั่ง แล้วเราจะเอาปลายหางม้าตลบผมกลับลงไป
เป็นสอง เข้าข้างล่างเหรอคะ
ใช่ใช่ข้างบนข้างบน
อ๋อต
ตลบให้มันแบบเป็นป่องๆอะค่ะ
ลบลงนี่เหรอตลบ
ใช่ตลบเข้าไปในรู
ในรู
โอเค แล้วทีนี้เราจะดึงนิดนึงให้เขาแบบมีวอลลุ่มไม่แน่นเกินไปค่ะไอ้ตรง
ไปถึงดึงด้านข้างเหรอคะ
ใช่ใช่ตรงข้างๆอะ
ดึงด้านข้างให้แบบฟุ้งๆหน่อย
ใช่ให้ฟุ้งๆ เสร็จไหมคะ
เสร็จค่ะคุณครู
หลังจากนั้นจะถึงคิวของเปียเราสองอันแล้วแหละ
ค่ะ
เราก็เอาเปียของเราเนี่ยยัดเข้าไปในไอ้ตรงรูตรงกลางที่ตะกี้เราแบ่งผมอะ ที่สลับสลับกันนะคะ
ยัดลงไปเหรอคะ
ใช่ยัดลงไปเลย
ยัดลงไปเลย
ใช่ก็จะได้เป็นแบบเป็นเปียที่ซ่อนเอาไว้ข้างใต้หางม้าอีกทีหนึ่งเก็ตไหม
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยอันนี้เหมือนจะสวยอ่ะ
นี่อย่างนี้แล้วจริงๆเราก็จะแบบไอสองข้างเนี้ยเราก็จะติดกิ๊บดำก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆยากๆปุ๊บมันเข้ามือว่ะ ไงไม่เห็นอะไรเลยอะ เช็คไงวะ
ก็จะเรียบร้อยพร้อมไปแบบดินเนอร์สวยยัง
ไหนอะเฮ้ยอันนี้ฉันสวย
ไปเช็คแล้วนะคะ
มาเลยค่ะคุณครูรีบมาเลย
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไงคะ
เฮ้ยทรงนี้ดีสุด
เฮ้ย
เฮ้ย ถือว่าทรงนี้เป็นทรงที่สวยที่สุดค่ะ ตบมือเลย เฮ้ยทำเสร็จแบบโอ้โหภูมิใจเลยค่ะคุณครูภูมิใจมากค่ะ
ดีไหมครับคุณครูขา
ดีมากเฮ้ยนี่คือออกงานได้เลยนะคะซ่อนกิฟนิดนึงค่ะอึ๊บโอเค
เฮ้ย
หรูหราไม่หมาเห่าเฮ้ยอันนี้แบบโหดีมากดีมากค่ะดีมากจริง
เจอหมากูเห่าใส่ค่ะ
<laughs>
อุ้ยคุณครูขอบคุณค่ะเชิญคุณครูบัวข้างหน้าเลยเย้
ค่ะ
อุ้ยเลิศดาวันไหนคืนไหนที่เราลืมพกที่หนีบผมไปที่ม้วนผมไปเราก็จะได้
อืม อืม
มีวิธีการแก้ที่แบบทำให้ผมเราสวยด้วยแบบนี้ง่ายๆโดยที่แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเลยโอ๊ย
ใช่ค่ะ
ดีให้คุณครูให้คะแนนนักเรียนคนใหม่ดีกว่าว่าวันนี้เจนนี่ทำไปคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งหมด
อืม อืม
ได้เท่าไหร่ดีคะ
9.5 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ
โอ้ย เลิศเลิศเลิศมาดิ